ทำไมปากบางจัง ทรงไม่สวยเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นานาจะมาเติมฟิลเลอร์ปาก ปากบางทรงไม่สวยไม่ค่อยมั่นใจเลย วันนี้เลยจะมาให้คุณหมอช่วย ไปค่ะ ไปพบคุณหมอกัน ทำฟิลเลอร์ปากนะคะ รู้สึกว่าปากมันบางไป
ได้จ้ะเดี๋ยวหมอดูปากให้ดีกว่าเนาะโอ้ปากค่อนข้างไม่มีเนื้อเลยเนาะบางมากเลย
ที่ดูมาอยากได้ตรงแบบอิ่มมากกว่านี้ค่ะตรงช่วงข้าง
อิ่มมากกว่านี้เนาะ ข้างล่างใช่ไหม
ล่าง ส่วนข้างบนก็เหมือนอยากให้เขาเหมือนก้นเด็ก
เป็นคนเด็กเล็กๆได้เลยครับเป็นทรงสายเก่านะได้เลยครับงั้นเดี๋ยวมาทำกันเลย
ตอนนี้นานาก็เติมฟิลเลอร์ปากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปากดูสวยอวบอิ่มเกาหลีแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณหมอที่นี่มือเบามากเลยค่ะ ยังไงวันนี้นานาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย